ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ ผมเช่นเคยนะครับกับปุนกัน Channel ครับผมปริง แล้ววันนี้นะครับ เราจะทำการรีวิว ตัวละครโซนิกครับผม5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะครับ ซึ่งพลังของ โซนิกตัวนี้อยู่ที่ 2,750,000 เลยนะครับผม ก็เป็นกรอบแดงบวก2นะครับผม skill นะครับผม limit ที่19อย่างอื่นก็97 97แล้วก็96นะครับ ปลดขีด5ดาวครับผมแล้วก็ปลุกตื่น5ดาวม่วงนะครับ ประวัติตามนี้ครับผม ทักษะ อันนี้ก็เกือบเต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เกือบเต็มหมดเช่นเคยครับผมอันนี้ก็ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้ครับผม item เฉพาะ3ดาวอยู่แล้วนะครับจำเป็นต่อการ ขึ้น5ดาวม่วงครับผมอันนี้ก็เป็น3ดาวนะครับผม เซตอุปกรณ์เป็นเซตแฟตนะครับผมเป็นเน้นความไวนะครับ อันนี้ครับผมก็มีโบนัส speed 2แถวนะครับผมแล้วก็มี พลังป้องกันโบนัส speed พลังป้องกันโบนัส speed HP ครับผมแล้วก็มีพลังโจมตี 15% นะครับ ชิ้นนี้ก็มีพลังโจมตี 15% ครับผมมีอัตรา critical 1แถว พลัง HP 1แถวพลังโจมตี1แถว ลดป้องกัน2แถวครับผม ชิ้นนี้พอผมมีพลังโจมตีขึ้นมา 12% สะท้อน damage ครับผม ที่ได้รับ damage โบนัสนะครับ ชิ้นนี้มีพลัง HP 2แถวนะครับผมลด damage โบนัส1แถวแล้วก็ลดป้องกัน1แถวนะครับ status โดยรวมก็ตามนี้ครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ 360,000 เลือด 202,000 ครับผมความเร็ว954อัตรา critical 40% ป้องกัน 89,000 นะครับผม ทีมก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ สำหรับ ID นี้นะผมเป็น ID สายฟรีเลยนะครับ อยู่ตรงไหนนะนี่ครับผม นี่นะครับเป็น ID สายฟรีแล้วผมไม่มีการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ แม้แต่แพ็คฟูบุกิก็ไม่ได้เติมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไป ให้ดูกันนะครับว่าโซนิก5ดาวม่วงสามารถ buff ความไวให้เพื่อนได้ถึงขนาดไหนนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็จะขอกดออกมาอีกครั้งหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ อาจจะยังไม่ได้เข้าใจ skill ของโซนิกเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม skill ที่1โจมตีธรรมดาโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage จาก 120% skill นี้ก็ไม่มีอะไรบ้างครับผม skill ulti ฝังสี่เงา ทำการโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนะผมต่อ เป้าหมายแนวหลังนะครับสร้าง damage จาก750 750% พลังโจมตีนะผม และสร้าง damage พลังสะสม 80% จากค่า HP สูงสุดของเป้าหมายสูงสุดไม่เกิน 800% ของพลังโจมตีของโซนิกและในทุกๆรอบรักษาตัวเองต่อเนื่องจาก damage skill อะ ulti 60% skill passive ตรงนี้เป็นทีเด็ดเลยนะผม เพิ่มความไวให้แก่ตนเองและเพื่อนร่วมทีม 20% ในเป็นแถวแนวนอนนะครับผม ของค่าความเร็วของโซนิก 95% หลังเพื่อนในทีม ก็จะตามนี้เลยนะผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเพิ่มความไวให้กับเพื่อนได้นะผม แถมยังสามารถสร้างโล่ให้กับเพื่อนได้อีกนะครับ ถ้าติด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันในเกมก็เลยครับผม เพราะว่า ผมไม่ถนัดการรีวิวแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับ โอเคผมเราไปเจอกันในเกมเลย โอเคครับผมมาแล้วนะครับ ไปกันเลยนะครับผม มาดูความไวของโซนิกกันนะครับ อันนี้เป็นศึกดวลปีศาจนะครับผม มีแต่ปีศาจทั้งนั้นนะครับ มาดูกันครับผม มาแล้วครับ เป็นทางฝั่งของโซนิกฝั่งเราได้เปิดก่อนนะผมนี่ครับ สร้างโล่ครับผม สร้างโล่แล้วก็ buff ความไวให้กับเพื่อนร่วมทีมครับผมทำการ ultimate ไปก่อนเลย4,600,000 damage นี่ครับผมมีการสร้างโล่แล้วก็ buff ความไวให้กับทั้งเกโลเกโลและยุงแดงนะครับ นี่ครับผมจากเกโลเกโลออกตัวที่ 5 มาออกตัวที่ 1 เลยนะครับผม แล้วเจ้านี้ยุงแดงก็ได้ buff ความไวเหมือนกันทำการ ultimate skill 5,100,000เก็บไป 1 ตัวครับผม แต่ถ้าโซนิก แล้วจังหวะนี้ดวง ultimate skill heal ขึ้นมา โซนิกตอนนี้เลือดเต็มเลยนะครับผมจากการ ultimate นะครับ คล้ายๆกับการดูดเลือดเลยนะผม heal จาก damage ของตัวเอง 60% นะครับ อย่างตะกี้ ulti ไป4,600,000ครับผม เอา damage 60% มา heal ให้กับตนเองนะครับผม มาครับ ขึ้นอยู่แค่ว่าจะฮิวครับผม ฝั่งตรงข้ามเป็นอาวุธ3ดาว ulti stun มาเลย3ตัว แล้วก็4ตัวไปเลยครับผม แล้วโจเซ่โดน ulti มา1,500,000 แล้วทีมผมติด stun ไปถึง4ตัว โซนิกไม่ได้ออก เกโลไม่ได้ออก ยุงแดงไม่ได้ออก แล้วก็ด้วงก็ไม่ได้ออกครับผม บีทคิงทำการ ultimate skill ไม่ได้ ulti ด้วย แต่ยุงก็มีไล่โจมตีครับผม1,800,000 โจเซ่ทำการ ulti ครับ บึ้ม ไปครับผม ยุงเข้าไปไล่โจมตี บึ้ม แตกไปครับผม แต่ตรงนี้เขา ulti มาอีกแล้ว ยังไม่หยุดด้วย บึ้ม รอบนี้ยุงไม่โดนนะครับผม ตัวแบกคันนี้คงจะยกให้ยุงจริงนะครับ ไปครับผมยุงทำการ ultimate skill จู่โจมพริบตาปิดฉากไปได้นะครับ แมตช์นี้ยังถือว่าเป็นแมตช์ที่ไม่ตึงครับผม เดี๋ยวเราไปหาแมตช์ที่ตึงๆกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไปผมเราขอว่าไปอยู่ในแมตช์ที่ตึงๆก่อนเลยก็แล้วกันครับผม มาครับผม คนที่เราจะเจอก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับ ไปกันเลยครับผม อันดับสูงกว่าเราหน่อยนะครับ พลังเยอะกว่าครับผม คอปูบอมเหมือนกันเลย มาครับ แมตช์นี้คงยังจะตึงก็เราตรงนี้ ความไวของคุณออโต้นะครับ เหนือกว่านะครับผม เรามาดู damage แล้วก็ skill ulti กันชัดๆนะครับ ปึ๊บบับปึ๊บบับฝังสี่เงา ulti พาเข้าป่าไป2,209,000ครับผมโล่แตกแล้วก็มีการ สร้างโล่กับเพื่อนร่วมทีครับ แต่ ด้วยความที่มีโล่ปลูกบอมอยู่แล้วเลยไม่เห็นนะครับผม ทัตสึมุกิทำการ ulti เข้าไปนะครับ ยุงแดงโจมตีจู่โจมพริบตาเข้าไปแตกไปหนึ่งเลยนะผม โซนิกฝั่งตรงข้าม ulti มาไม่ใช่อาวุธ3ดาวครับ ulti ก็มา ทัตสึมุกิตายไปไม่ได้เล่นครับผม ฝั่งผมตีธรรมดาไปติดกระหน่ำ ฝั่งเขาทำการลงขันกลอนุมามาถือเป็นจักรพรรดิเด็กที่โหดมากเลยผมตัวนี้ เดี๋ยวจังหวะนี้ครับผม โซนิกถือเป็นตัวแบกได้เลยนะครับ เพราะว่ามีการสร้างพลังจาก damage สะสมครับผม ลูกความแรงไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวนี้อย่างแรงเลยนะครับผม มาครับคอยดูนะครับผม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ damage สะสมปื้ม5,100,000แตกไปหนึ่งตัวครับผม ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่า damage สะสมคืออะไร ตรงนี้ครับผม ตรงคำว่าสถานะนะครับ นี่ครับผม สถานะพลังสะสมตรงนี้นะครับ เป็น skill passive ของเจ้าตัวนะผม สะสม damage พลังสะสมไปได้นะครับ ไม่เกิน 800% ครับผม หรือก็คือความแรงที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองครับ ต่อให้ศัตรูจะเลือดเยอะขนาดไหน โซนิกก็จะทำเลือดได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับผม ตัวที่ดีจริงๆ แต่ขออภัยนะครับ ถ้าอธิบายไม่ละเอียดครับผม ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมาะกับสายรีวิวจังหวะนี้ ulti ไป เกือบติดไม่ย่อท้อเลยนะครับผม เหตุผลที่เจาะโล่ไม่เข้า คงเป็นเพราะว่าโล่เขาหนามากๆครับผม แต่ที่เลือดลดได้จะมาจากพลังสะสมนะครับ ulti ไปโล่แตกครับผม ยุงจุดโจมเข้าไป จากว่าเด็กตีธรรมดายุงเข้าไปโจมตีตายครับผม แล้วก็โดนระเบิดฟอสชิลตายไป โซนิกทำ damage ถึง 29% เลยนะครับผม ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โซนิกตัวนี้ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ